สวัสดีค่ะ แม่ต๊อจันสว่างขอนแก่นมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของแม่ต๊อที่เร่งรัดการผลัดเซลล์ผิว แม่ต๊อเลยจะเอาหน้ามาให้ชมค่ะว่า วันที่สี่เป็นวันที่แม่ต๊อชอบมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เร่งรัดการผลัดเซลล์หนึ่งวันแม่ต๊อ ผลัดเซลล์แบบกำกับอาการด้วยน้ำยาสมุนไพรสด แม่ต๊อลงพอกลงผงเร่งโคนเขียวหยดทิพย์ไปสองวันอรอบอสองสองครั้งนะคะ รอบที่หนึ่งผลัดเซลล์รอบที่หนึ่งผลัดเซลล์รอบที่สองแม่ต๊อก็ใช้ผงเร่งหยดโคนเขียวหยดทิพย์เร่งรัดนะคะ แต่พอมาผลัดเซลล์รอบสามแม่ต๊อมาลงพอกสมุนไพรสดค่ะ ลอก แดงแบบกำกับอาการ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สี่ทำไมแม่ต๊อถึงชอบ เห็นไหมคะ ทำไมแม่ต๊อถึงชอบวันที่สี่ที่ห้าเพราะแม่ต๊อเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าขุยขุยฟูแล้วขุยคือเซลล์ที่ตายเซลล์ที่เสื่อมสภาพ พอเขาจะหลุดลอกออกไปแล้วเขาจะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาแทน ตรงนี้นะคะผิวใหม่เราเห็นชัดๆเลยว่ามันนุ่มนุ่มนอกแล้วก็แน่นในนะคะ นุ่มนอกแน่นข้างในหน้าฟูหน้า firm เพราะเป็นเป็นช่วงที่เขากระตุ้นอีลาสตินคอลลาเจนผิวเคลื่อนผิวใหม่ขึ้นมาแทนที่ผิวเก่าที่หลุดออก ผิวผิวเก่าคือเซลล์เก่าที่หลุดลอกออกไป ผิวใหม่ก็จะเคลื่อนมาแทนที่ทันทีเลย เป็นที่มาของหน้าฟู firm แน่น แน่นแล้วก็เต่งตึงตรงนี้แหละค่ะที่แม่ต๊อชอบมากๆเลย ถ้าท่านใดกลัวอาการก่อนสวยเหมือนน้ำยาพอกถ้าลงพอกสมุนไพรสดจะมีอาการก่อนสวยไปแบบรวดเร็วนะคะแต่เราก็สามารถกำกับอาการได้เหมือนที่แม่ต๊อทำอยู่นะคะ แต่ถ้าท่านท่านไม่ต้องการที่จะมีการหลุดลอกให้เห็นชัดเจน ท่านก็ลงเจลาตินิกก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพอกสดในรูปเจล แต่ต้องใช้เครื่องอุลตราโซนิกผลักลงไปนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำเป็นน้ำก็คือเป็นน้ำรากไม้ เราเรียกว่าสมุนไพรสด ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น รากไม้เหมือนกันแต่จะเป็นออกแบบนวัตกรรมในรูปแบบเจลใสนะคะ แต่ต้องใช้เครื่องอุลตราโซนิกผลักลงไปในหน้า ตัวนี้จะมีอาการก่อนก่อนสวยมองไม่เห็น จะตึงสากใส ไปแบบใจเย็นๆ ส่วนตัวนี้ไปแบบใจร้อนนะคะ <laughs> พอกสดนี้ไปแบบใจร้อนใช่ คุณลูกค้า ก็เลือกได้นะคะว่าจะเอาแบบไหนค่ะ ทีนี้แม่ต๊อจะ อธิบายให้ฟังว่าผลดีของการผลัดเซลล์ก็คือ ก็อย่างที่แม่ต๊อทำนี่นะคะ แม่ต๊ออายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ด แต่แม่ต๊อก็รู้วิธีการผลัดเซลล์ผิว รู้วิธีการชะลอวัย ชะลอวัยด้วยการ ใช้ธรรมชาติก็คือใช้ธรรมชาติก็คือสมุนไพรเหล่านี้เป็นสมุนไพรธรรมชาติใช่ไหมคะ สมุนไพรธรรมชาตินี้แม่ต้อทำให้เห็นแล้วว่าปลอดภัยในระยะยาวตอนนี้แม่ต้อใช้ยี่สิบกว่าปีแล้ว ยิ่งผัดยิ่งใสยิ่งลอกหน้าก็ยิ่งฟูยิ่ง firm ดูอ่อนกว่าวัยไปสิบห้าปีจริงๆอันนี้แม่ต้อไม่ได้โกหกเพราะแม่ต้อสัมผัสแม่ต้อพูดเรื่องจริงเพราะแม่ต้อใช้มานานแล้วแม่ต้อรู้เลยค่ะแล้วก็ก็จะ ใช้สมุนไพรผัดเซลล์ผิว ไปตราบนานเท่านานแล้วก็ชะลอผิวไปอย่างนี้เลยนะคะนี่แม่ต้อให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะผิวฟูผิว firm ผิวแน่นตอนนี้ส่องกระจกไม่เบื่อค่ะเพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆยังไม่ถึงเจ็ดวันนะคะแล้ว หลายๆท่านถ้าสนใจอยากการผัดปันการผัดเซลล์แบบธรรมชาติ ก็ปรึกษาได้ที่ศูนย์ความงามทั่วประเทศนะคะมีห้าร้อยกว่าศูนย์ที่ใกล้บ้านท่านนะคะแต่แม่ต้ออยู่ขอนแก่นนะคะแม่ต้ออยู่ขอนแก่นอยู่ที่ ถนนศรีจันทร์ในเมืองเลยค่ะแล้วก็แม่ต้อก็รับรักษาทางออนไลน์ด้วยนะคะท่านใดสนใจอยากรักษาทางออนไลน์ก็ add ไลน์แม่ต้อมานะคะไลน์แม่ต้อก็คือ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง นะคะ add ไลน์แม่ต้อมาเลยทักแม่ต้อมาเลยและแม่ต้อจะดูแลใบหน้าให้ท่านโดยเรารายงานตัวเช้าเย็นเช้าเย็นเอาหน้าส่งมาทางไลน์ให้แม่ต้อดูวิเคราะห์ดูว่าเป็นยังไงวิธีใช้แบบไหนแม่ต้อจะเรียงลำดับการใช้ให้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วจะดูแลตอนคือดูแลคือกำกับอาการให้ท่านนะคะถ้าท่านใดไม่อยากให้เกิดอาการก่อนสวยมากนะคะก็ก็แจ้งความประสงค์มาเลยค่ะแล้วแล้วท่านใดสนใจอยากทำธุรกิจเปิดศูนย์ความงามเหมือนแม่ต้อยินดีนะคะแม่ต้อยินดีดูแลแล้วก็ติดต่อแม่ต้อนั่นมาได้เลยนะคะค่ะโอเคนะคะแม่ต้อแค่จะมารายงานตัวใบหน้านี่แหละค่ะวันที่สี่ของการผัดเซลล์ผิวตั้งในระหว่างวันนะคะแม่ต้อก็ตบของพ่อเป็นแป้งแบบนี้ละค่ะเพื่อที่จะรู้ว่าขุยเรายังเหลือ